ทำอะไร
แล้วน้องฟางฟางเวลาเล่นแล้วน้องฟางฟางล้างมือไหมคะ ระวังนะเดี๋ยวน้องฟางฟางก็จะท้องเสียเหมือนพี่สตางค์เลยใช่ไหม
เมื่อวานหนูถ่ายทั้งเลือดต้องพาไปหาหมอฉีดยาเนี่ยหนูโดนฉีดยา 2 เข็ม
อืม อืมเห็นไหม แล้วเห็นไหม เหรอคะ เห็นไหมน้องฟางฟางต้องล้างมือด้วยนะ
เจ็บ
โอเค
ถ้าไม่รักจะเป็นเหมือนพี่ก็ได้
ใช่
อย่าเพิ่งครับฟังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อืม
อันนี้ต่อง่ายยากจังต่อยาก มันอันใหญ่ อ๋อ มันอันใหญ่มันก็เลยต่อยากใช่ไหม ใช่ไหมพ่อป้า ใช่ครับ โอ้ยอย่าเพิ่งพ่อป้า
พี่สตางค์ต่ออะไรโอ้โห อะไรโอ้โหปรบมือเลย
เฮ้ยมันไม่สูงอ่ะ มันต้องต่อให้สูงสูงปะ
ใช่ค่ะ
สูงสูงปะ นี่ถือเฮ้ยอย่าเพิ่งพ่อป้านี่ด้วย
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าปาก พ่ออย่าเพิ่งมา มันต้องให้เขาเท่ากันอ่ะ
อืม
มันต้องกองเหรียญให้หน่อยป่ะ
แล้ววันนี้ฟางฟางได้ไปโรงเรียนไหมคะ
วันนี้เราก็ฟังไม่ไป
ฟางฮะฟางฟางอ๋อ
อย่า
เราไปหาหมอไง
อืมแล้วก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเลย
โอ้มาต่อให้หน่อยได้ไหมต่อไม่เป็นอ่ะ
ไหนลองต่อดูฟางฟางน้องฟางฟางต่อเป็นนะคะไหนเมื่อวานน้องฟางฟางก็ต่อ
ต่อให้หน่อย
ไหนน้องฟางฟางอ่ะ
นี่คือธงนี่คือสไลเดอร์
อืม
ไว้สไลเดอร์
ค่ะ
ไม่ไปบอกว่าอยู่
สไลเดอร์